มาค่ะ คนเกิดวันอังคารนะคะ เปิดภาพรวมนะคะ ดวงเดือนมกราคมปี หกแปด นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ถ้าตรงใจก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะสำหรับคนวันอังคารในช่วงเดือนมกราคมปี หกแปด นะคะ ในช่วงเดือนนี้เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าดีในเรื่องของ การเจรจานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจการงานเนาะ หรือว่าเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าเหมือนแบบการค้าการขายอะไรเงี้ย การเงินค่อนข้างที่จะหมุนเวียนดีเนาะในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่จะได้ไปติดต่อพูดคุยนะคะ หรือว่า สื่อสารหรือเจรจากับลูกค้าหรือ partner ต่างๆเนาะ หรือว่ามีโอกาสที่จะได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าเป็น องค์กรใหญ่ๆเนาะ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่านายทุนใหญ่อะไรเงี้ยเข้ามา พูดคุยนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะมีโอกาสที่จะได้รับงานงานหนึ่งอะไรเงี้ย เออ เหมือนกับว่าเราเขาอาจจะเข้าไปพูดคุยเจรจากับ เขาเรียกว่าเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าองค์กรใหญ่ๆ การติดต่อราชการ การติดต่อ อ่า เขาเรียกว่าแบบเป็นองค์กรที่เหมือนกับ มั่นคง เหมือนกับเราได้ได้ได้โอกาสที่ดีในการที่จะไปรับจ็อบตรงเนี้ยจากองค์กรองค์กรนี้อะไรเงี้ยเนาะ หรือว่ามีการดีล กับ partner เนาะ หรือว่ามีการ ดีลงานกันกับ เขาเรียกว่าแบบลูกค้าต่างๆค่อนข้างที่จะดีนะคะ เหมือนได้รับโอกาสที่ดีเนาะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเหมือนกับสำเร็จเนาะ แต่ว่ามันจะมีบางเรื่องบางอย่างอะที่เหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันอาจจะ คือเหมือนกับว่ามันก็จะดีดีอย่างเสียอย่างเนาะ ในในเรื่องของการเจรจาตรงเนี้ย มันเหมือนกับว่าไม่ต้องแบบเอาเป็นเอาตายกับกับเรื่องเรื่องนี้อะไรเงี้ย คือมันทุกอย่างมันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ ก็คือเหมือนกับว่าให้คุณเวทให้ดีว่าอะสมมติว่าคุณทำธุรกิจตรงนี้แล้วคุณทำกับองค์กรนี้แล้วมันเหมือนกับว่าคุณโอเคไหมคุ้มทุนไหมเนาะ หรือว่าดีไหมในอนาคตเนี้ย ให้คุณมองแบบไปในระยะยาวเนาะ แต่ว่าในช่วงเดือนนี้คุณก็มีโอกาสที่ดีนะ เกี่ยวกับเรื่องของ การเจรจาพูดคุยสื่อสารต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของการงานเนาะ มีเงินหมุนเข้ามาเนาะ มันจะมีเงินหมุนเข้ามาในช่วงเดือนเดือนนี้ค่ะ อืม แล้วก็ในเรื่องของ งานของคุณเนี่ยก็มีการเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเหมือนกับมีการวางแผนอะมี plan มีอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะ plan ที่จะต้องไปติดต่อกับ partner เนาะ หรือว่ามีการที่จะ plan ไปติดต่อกับลูกค้าต่างๆนะก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ ในเดือนนี้เหมือนกับมีการเดินทางด้วย หรือว่าเดินทางไปพบ ลูกค้าก็ได้เนาะ เหมือนกับเอากระชงกระเช้าอะไรไป สวัสดีปีใหม่อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ อืม เกี่ยวกับ partner หุ้นส่วนที่ดีเนาะทางธุรกิจนะคะ แล้วก็ เป็นโอกาสที่ดีนะคะ เผื่อมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเนาะ หรือว่ามี อะไรที่มามันเหมือนกับดีลกัน หรือว่าทำงานร่วมกันในในปี หกแปด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเนาะ เหมือนกับ มีชื่อเสียง มีผลงานเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่คือมองคุณค่อนข้างที่จะโอเคเนาะในช่วงเดือนนี้อืมแล้วก็มีโอกาสที่ดีเนาะ ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะดีลงาน ไม่ว่าจะ ติดต่อประสานงานอะไรต่างๆกับลูกค้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้รับผลตอบรับที่ดีนะคะ แต่ว่าในเรื่องของงานเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ ค่อนข้างที่จะเยอะ ก็ให้ให้คุณเนี่ยค่อย ค่อยๆจัดการ หรือว่าวางแผนงานให้ดีนะคะ ในช่วงเดือนนี้เนาะ แล้วก็ คือเหมือนเดือนนี้ค่อนข้างที่จะต้องแบบพบปะพูดคุยกับลูกค้าค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ มีการแบบ เขาเรียกว่าเหมือนแบบไปกินข้าวกันก็มี มีการแบบ ติดติดต่อสื่อสารการพูดคุยอ่ะ เหมือนมันต้องใช้ energy เยอะอะ ใช้พลังงานเยอะเนาะ คุณก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับเหนื่อยล้า แล้วก็เหมือนกับ หมดพลังงานอะไรเงี้ย เออ ให้คุณแบบ เขาเรียกว่าดูแลตัวเองด้วยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินการอยู่อะไรเงี้ย คืออาหารก็คือเรื่องที่สำคัญ สุขภาพของตัวเองก็คือมีความสำคัญเนาะ เพราะว่า เหมือนทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะให้โอกาสคุณเนาะ ไม่ว่าจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆเนาะ แล้วก็มองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง แล้วก็สามารถที่จะ manage ได้ ในทุกๆเรื่องเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่อง การใช้ชีวิตนะคะ หรือว่าเรื่องของคู่ครองต่างๆอะไรเงี้ย คนรักอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนไว้ใจคุณนะเออ คุณค่อนข้างที่จะต้องแบบ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นแบบ working woman อะไรเงี้ย ถ้าเป็นผู้ชายก็คือเป็นเหมือนกับหัวหน้าครอบครัวนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าอาจจะต้องเหนื่อย เหนื่อยหน่อย แต่ว่าผลตอบรับดีนะคะ แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าผลงานดีเนาะ การเงินก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ ในช่วงเดือนนี้ มันจะมี มันจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาเนาะ คือถ้าสมมุติเราไปขอความช่วยเหลือจาก นายทุนก็มีโอกาสเขาเรียกว่าได้ผลตอบรับที่ดีนะคะ อืม แต่มันจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ นอยๆเนาะ คุณก็อาจจะต้องแบบไม่ต้องเก็บมาคิดอะ เหมือนกับว่าให้มองข้ามตรงนี้ไปอะ เออ เพราะว่า คือสมมุติคุณ คุณรู้สึกว่ามันจากการที่ ไปเจอ partner หรือไปเจอหุ้นส่วนหรือไปเจอลูกค้าที่เขาแบบ พูดไม่ค่อยดีคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บมาคิดเนาะคุณแค่แบบเอามา weight ดูว่าแบบเอ้ยมันอาจจะเป็นข้อเสนอ ที่ดีในการที่จะปรับปรุง โปรเจกต์ของคุณก็ได้หรือว่า เป็นสิ่งที่ดีในการที่จะนำ ตรงเนี้ยเหมือนรับฟังแล้วก็นำมาพัฒนาต่อยอดในเรื่องของงานของคุณในธุรกิจของคุณในโปรเจกต์ของคุณนะคะเออมันมันก็จะเป็นในเรื่องของการแบบ develop มากกว่าเนาะ ในเรื่องของสิ่งต่างๆอะที่คุณเจออะ คือคุณไม่ต้องไปคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ เขาเรียกว่าเหมือนการตำหนิอ่ะเออคือให้คุณมองข้ามตรงนี้ไปคุณอาจจะคุณอาจจะต้องแบบอ่ะรับฟังฟังดูแล้วแบบเอ้ยเออ ใช่ไหมถ้าไม่ใช่ก็คือก็เราก็ข้ามไปเพราะว่า เราก็มีเป้าหมายมีจุดมุ่งหมายของเราอยู่แล้วนะคะในในช่วงแบบการทำงานของคุณเนาะ อืม มองว่ามองว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะถ้าสมมุติว่าคุณมีการที่จะแบบ ต้องออกเดินต้องออกไปพบปะลูกค้าในช่วงเดือนนี้อ่ะอืมต้องมีการเดินทางเดินทางแล้วดี เดินทางแล้วดีเดินทางแล้วคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะแล้วก็ ไปพบลูกค้าเออเหมือนพยายามจะที่ต้องแบบออกเดินทางไปพบลูกค้าไปพูดคุยไป present นะคะ อ่าไป กินข้าวไปอะไรต่างๆเหมือนกับไปแชร์ สิ่งที่คุณมีนะคะหรือว่าไป แชร์โปรเจกต์ต่างๆขอสปอนเซอร์ต่างๆไปคุยเหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนคุยแชร์ไอเดียกันอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ partner หรือว่าลูกค้าของคุณอ่ะก็ค่อนข้างที่จะสนใจในเรื่องของ งานเนาะที่คุณแบบไปนำเสนอนะคะหรือว่าแบบดีล เขาเรียกว่าเหมือนมีความเหมือนกับอยากจะร่วมงานกับคุณนะคะในช่วงเดือนนี้เนาะมีโอกาสที่ดีค่ะ มีโอกาสที่จะได้รับ เขาเรียกว่าเหมือนแบบ มีคนสนใจในโปรเจกต์ของคุณมีคนสนใจในงานของคุณเนาะหรือผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรสนใจในโปรเจกต์ของคุณนะคะ หรือมีการ present งานก็ได้ในช่วงเดือนเนี้ยไตรมาสแรกนะคะอาจจะเป็นการแบบ present โปรเจกต์โครงการต่างๆให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ได้ เขาเรียกว่าได้ได้ฟังนะว่าคุณจะมีโปรเจกต์อะไร ทำ หรือว่าจะทำโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะอืม การงานเนาะ การเงิน การเงินก็มีเงินไหลเวียนเข้ามาค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ มีเงินเข้ามาหมุนเข้ามา ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเรื่อยๆอ่ะ ความรัก เหมือนถ้าเป็นความรักน่าจะเป็นในเรื่องของ คือแฟนคุณหรือตัวคุณน่าจะมีเขาเรียกว่าเหมือนงานยุ่งอ่ะ เออ อาจจะแบบต่างคน เขาเรียกว่าเหมือน เหมือนอาจจะมีใครสักคนหนึ่งยุ่งงานอย่างเงี้ยเนาะ นะคะ แบบค่อนข้างที่จะเหนื่อย คุณก็อาจจะต้องแบบเหมือนดูแลเนาะ เหมือนพูดคุยสอบถามว่าเออเป็นยังไงอะไรเงี้ยเนาะ ในเรื่องของความรัก เรื่องของสุขภาพก็คือให้พักผ่อนให้เยอะๆนะคะ พักผ่อนให้เยอะๆ ก็ให้เราก็ให้ระวังในเรื่องของการกินการอยู่อะไรด้วยเนาะ แล้วก็เรื่องของระวังเรื่องของการกินใช่ แล้วก็เรื่องของการเดินทาง เดินทางเราดีนะคะ ก็คนวันอังคารในเดือนมกราคมปีหกแปด ก็ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ